เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักกะจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
เดี๋ยวนี้เด็กๆโรงเรียนต่างๆมักมีวิธีการเรียนรู้ที่น่าสนใจ พอได้อ่านรายงานฉบับนี้พี่ๆทีมงานก็ตามไปหาเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่โรงเรียนบางแคกรุงเทพมหานคร ไปดูกิจกรรมจากจินตนาการทำความรู้จักกันก่อนค่ะ โครงงานการประดิษฐ์เป็นการเรียนรู้อิสระตามความสนใจมีอาจารย์ธนสรบุญโชติเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ วันนี้เป็นวันเด็กค่ะเด็กๆหลายคนคงจะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นบ้างก็อาจจะได้รับของขวัญแต่ว่าบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะวันนี้จะได้อะไรบ้างไหมนะทุ่งแสงตะวันก็เลยอยากจะมอบของขวัญวันเด็กผ่านทางรายการนะคะนั่นก็คือของเล่นจากเศษไม้ค่ะ แค่มีกิ่งไม้อย่างนี้มีดอกไม้แห้งๆหรือว่ามีอะไรที่เอามาประดิษฐ์ได้นะคะเราก็จะได้ของขวัญของเราเองภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยค่ะแต่ถ้ายังคิดไม่ออกว่าของขวัญนนั้นจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเด็กนักเรียนโรงเรียนบางแคกทมจะมาสาธิตทำตัวอย่างให้ดู สักครู่ค่ะ
เวลาเราเลือกกิ่งเราก็มองว่าอันนี้มันจะเป็นแบบกิ่งมันจะเป็นแบบแฉกๆเป็นข้ออันไหนเป็นปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออิ๋วเนี่ยเพื่อนหนูชื่ออิ๋วนะคะก็ชอบต้นนี้มากต้นเทียนต้นเทียนธรรมดา
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
มีดอกสวยไหม สวยนะ
แม้จะเป็นวันหยุดแต่เด็กๆนักประดิษฐ์ของโรงเรียนบางแคต่างรู้สึกสนุกที่จะมาโรงเรียนค่ะ
ลูกมันกินได้ สีชมพูอ่อนๆอันนี้คือมะม่วงมะยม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 อันนี้คือฝักนนทรี ออกฝักก็หาเริ่มคิด
การรวมตัวของเหมียว
คิดหาทดลอง
เมเก๋ อิ๋ว และบรรดาผองเพื่อนร่วมชั้นป
อืม
ห้าปหก
ฝักแล้วมันเหมือนดอกไม้
เกิดขึ้นจากบรรดาต้นไม้ที่มีในโรงเรียน
ที่นี่ก็ร่มรื่นแล้วก็มีต้นไม้มากมายส่วนใหญ่จะเป็นต้นยืนต้นไม้ยืนต้น
โรงเรียนบางแคมีต้นไม้ร่มรื่น เหมียวบอกว่านับได้มากกว่า ยี่สิบ ชนิด
อันนู้นนะคะ คือพิกุลต้นพิกุลจะออกดอกออกออกสีขาวหอม
พิกุลพิกุล
ตรงกลางเป็นสีเหลืองๆแล้วลูกออกมาเนี่ยจะเป็นสีแดง แดง แดง
มี
แบบเหมือนต้นหมากอะค่ะแดงชมพูชมพูลูกเท่านี้ค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะคือต้นมะม่วง
มะม่วง
เป็นใบเรียว
ยาว
ยาวอะค่ะอันนู้นคือมะขามป้อม ข้างต้นมะม่วงค่ะ
กับหูกวาง
อันนี้คือต้นหูกวาง ใบแบบเนี้ยหูกวาง
ความพัด
อันนู้นเทียนต้นเทียนธรรมดา ส่วนดอกต้นต้นต้นสีเข้มๆนะคะแล้วก็มีดอกสีสีเหลืองๆเนี่ยก็คือต้นกวนอิม สองคนนี้ชอบต้นประดู่ คือต้นประดู่เนี่ยมีลักษณะเด่นอะไรกันบ้างนะ
เพราะว่าต้นประดู่เขามีฝักนะคะ แล้วก็เราจะนำไปตกแต่งตามฐาน และนำไปทำดอกไม้ค่ะ แล้วฝักมันเหมือนดอกไม้มากค่ะ
ส่วนต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนบางแคค่ะ
ที่โรงเรียนเนี่ย ชอบปลูกต้นนี้มาก เพราะตอนเวลามันออกดอกเนี่ยมันจะออกดอกสีต่างๆ สวยมากเลยค่ะ หนูก็เลยชอบ คือดอกเนี้ยมันจะไม่มีเกสรนะคะ แต่มีกลีบตรงเนี้ย คล้ายๆกับกลีบเลี้ยง คือเรียกแมลง ส่วนกิ่งอันนี้นะคะ กิ่งเฟื่องฟ้าเนี่ยน่าจะทำเป็นนกได้ ทำเป็นหัวนก
เดินดูต้นไม้ได้ทำความรู้จัก
ตรงนี้ค่ะ
และค้นหาวัสดุสำหรับทดลองทำงานประดิษฐ์ ต้นนี้ชื่อสุพรรณิกา เป็นต้นไม้โปรดของบุตรค่ะ
นี่คือต้นสุพรรณิกานะคะ ต้นสุพรรณิกานี้จะมีดอกสีเหลืองสวย เราจะใช้กิ่งมันเอามาทำ ตุ๊กตาเริงระบำ เพราะว่ามันมีสีดำเมี่ยม เวลามาทำแล้ว มันจะออกมาสวย
ก็ตอนแรกมารวมตัวกันก็นึกกันว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเห็นที่กองไม้ตรงนู้นนะคะมี มีแบบพวกเศษมีกิ่งไม้ที่เขาตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมาก แล้วก็เลยช่วยกันนึกว่าเราจะเอามาทำอะไรดีสุดท้ายอ่ะพี่เหมียวเขานึกได้ว่าเราอ่ะลองเอากิ่งไม้มาประดิษฐ์เป็นของตกแต่งดีหรือเปล่าเราก็เลย นำกิ่งไม้เนี่ยไปปรึกษาคุณอาจารย์ธนสร
เอาเก่ง
จากความสงสัยนำไปสู่การค้นหา เศษจากส่วนต่างๆของต้นไม้ที่เหลือก็คือเติมต่อด้วยจินตนาการค่ะ
นี่นะคะ เพราะใบมะม่วงมันยาวค่ะ แล้วก็ มันใหญ่ด้วยเผื่อไปทำใบบางมันก็ได้กระโปรงสวยแล้วก็ยาวแล้วค่ะ แบบ
แบบเป็นใบสมบูรณ์ไม่ไม่มีรูไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ขาด
ก็ไม่แก่เกินไป
ข้อแรกเราก็ต้องหากิ่งที่มันเหมาะสมในการทำหัวนก เราก็หามาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัด ตัดไป ตก แล้วก็ทำให้ปากมันเล็กๆหน่อย มันก็จะเป็นหัวนกค่ะ เวลาเราเลือกกิ่งเราก็มองว่า อันนี้มันจะเป็นแบบกิ่งมันจะเป็นแบบแฉกๆ แล้วก็นำเป็นอันไหนเป็นข้อ อันไหนเป็นปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากหาเก็บในโรงเรียนยังมีบางส่วนที่ได้จากชุมชนอย่างขั้วมะพร้าว
กีบข้าวโพดนะคะ ซึ่งนำมาจากตลาดนัดที่บ้าน แล้ว นำแล้ว เอามาจากแม่ค้าขายข้าวโพดอะค่ะ
วัสดุจากธรรมชาติใกล้ตัวสารพัดชนิดที่หลายคนมองผ่าน ช่วยสร้างความสนุกและสานต่อจินตนาการให้กับเด็กๆได้อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เสร็จยัง
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี Common Rail สามพัน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน คู่เศรษฐกิจไทยใกล้ชิดชุมชน
เด็กๆโรงเรียนบางแคชั้นป ห้า และป หก สิบกว่าคน รวมตัวกันทำโครงงานทดลองประดิษฐ์สิ่งใกล้ตัวจากวัสดุธรรมชาติ
ใหญ่
สร้างงานหลายประเภทหลายแบบ
ตอนตอนแรกทดลองเป็นนกก่อนนะคะ ตอนนั้นไปสวนสัตว์มาค่ะ แล้วก็เห็นนกเนี่ย มันน่ารักดี แล้ว เราเนี่ย ก็อยากจะให้ นกมาเป็นของเรามั่งเราอยากจะมันอยากให้มันเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเรา ก็ เลยเดินไปเดินหาเศษวัสดุแถวนี้มาหัดทดลองก็เลยกลายเป็นนกขึ้นมาค่ะ
นก เป็นงานประดิษฐ์พื้นฐานที่ทุกคนทำเป็นค่ะ
ไว้นั่นก่อน ไม่เอาวางไว้นั่นก่อนนะ นกค่ะชอบทำมากที่สุดรองมาก็จะเป็นพวกตุ๊กตาอะไร สงสัยเขาจะคิดว่านกเนี่ยทำง่ายอะไรเงี้ย เขาก็เลยชอบทำแล้ว ทุกคนก็ชอบ
วัสดุสำคัญในการทำนกก็คือลูกหูกวางค่ะ
ก็เห็นว่านกน่ะมีตัวแบบคล้ายๆลูกหูกวางค่ะก็เลยเอาลูกหูกวางมาทำ
ลูกหูกวางนะคะ เป็นตัวสำคัญที่สุด ก็เป็นตัวขึ้นตัวขึ้นตัวของนกนะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือหัวนก คือเป็นกิ่งไผ่ ซึ่ง เป็นตัวยืนขึ้นเป็นรูปร่างของนกแล้วก็หัวของนกนะคะ สองขาก็ทำมาจากกิ่งไผ่เหมือนกัน ก็เป็นตัวยืน แล้วเราก็ตอนแรกเราก็นึกว่า เอ๊ะ
ไปไม่ได้
นกมันต้องมีปีก
ไม่
เราก็
ไม่ถึงกับพี่บุตรอะมันไม่ถึง
ลองเอาขั้วมะพร้าวเนี่ยมา ติดต่อ
เอากับพี่บุตร
มาติดประต่อกันนะคะ ก็เลยได้เป็นนก ที่ เป็นไม้แล้วก็สมบูรณ์
ขั้นแรกเลือกตัวนก หัวนก ขานก แล้วก็ปีก จากขั้วมะพร้าว ให้ได้ขนาดที่ลงตัวเหมาะสมกัน เจาะรูสำหรับต่อหัวและขานก
ที่ทำไว้ตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาก็สองตัวเลย
ติดกาว รอจนกาวแห้งค่ะ
ก็เป็นแบบขาไขว้ก็มีขาตรงก็มีแล้วก็ขาไขว้ข้างเดียวเป็นแบบนี้แล้วก็มีนกนั่ง นะคะแต่นกนั่งนี่ลูกหูกวางจะวางคนละ รูปร่างค่ะเพราะว่าถ้าเป็นนกยืนจะวางตั้งๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นนกนั่งจะก็วางนอน มันจะหมดแล้วนะสีอะไม่ได้ทา
ยังไง
เออ
พ่อแม่แล้วนี่ใคร
ตุ๊กตาไม้เริงระบำเป็นงานถนัดของเมย์กับโอค่ะ เด็กๆบอกว่า ไม้ที่ทำตุ๊กตาดีที่สุดก็คือไม้สุพรรณิกา
มันเล็กแล้วก็มีกิ่งงอเยอะแล้วก็ มีหลายรูปแบบค่ะ
ลีลาท่าทางของตุ๊กตาไม้จะเป็นอย่างไรขึ้นกับรูปร่างของกิ่งไม้บวกจินตนาการ
ตอนแรกยังไม่ได้ไงครับแต่ตอนหลังเรามาดู ดูโครงสร้างก่อนเราไปคิดท่ามาก่อนแล้วค่อยมาออกแบบจากตัวนี้
เราต้องเลือกค่ะ เลือกว่า เราจะเอาขาตรงนี้งอต้องตัดทิ้งตรงนี้ตรงนี้ค่ะ ก็ต้องใช้กิ่งไม้ ลูกสน แล้วก็ ใบบางเพราะสนมันแบบเหมือนหัวคนว่าเหมือนคนดัดให้มันงอค่ะ มันถึงสวยเหมือนคนหัวคน
หัวก็ใช้ลูกตะแบก ส่วนส่วนตัวก็ใช้ไม้ ใช้เปลือกข้าวโพดทำกางเกง
ตุ๊กตานักมวย เป็นงานทดลองประดิษฐ์ชิ้นล่าสุด มีแค่อิ๋วกับหนิงเท่านั้นที่ทำได้
ตอนแรกไม่ชอบดูมวย แล้วพ่อเขาก็บอกว่าให้ดู ก็ดูก็ชอบเห็นเขาต่อยกันก็ชอบ ก็เราก็คิดมันขึ้นมา ตอนแรกเราก็คิดท่าขึ้นมา แต่ว่าท่ามันอาจจะไม่เหมือนท่าจริง เราก็ไปซื้อหนังสือมาดู
กว่าจะได้นักมวยหนึ่งตัวต้องใช้ความระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ยากที่สุดเลย ยากมาก ใช้สมาธิแล้วก็ความอดทน เพราะมันทำยากมาก ดีแล้ว
ตุ๊กตานักมวยสื่อลักษณะของความแข็งแรงค่ะ ต้องเลือกใช้ไม้ที่มีลักษณะพิเศษ
สมมติแขน แขนมันก็ต้องเหมือนคนมันก็ต้องมีข้อต่ออย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาทู่ๆแบบนี้มาต่อกันแบบนี้มันก็ไม่เหมือนข้อต่อ เราก็ต้องตัดให้มันเหลี่ยมๆแล้วก็เข้ากันได้
จากกิ่งไม้ลูกไม้ทั่วไปในธรรมชาติ ผสมกับความคิดจินตนาการของเด็กๆ ก่อเกิดเป็นชิ้นงานสร้างสรรค์ เป็นของขวัญ แบ่งปันความสุข และความภูมิใจให้กัน
มีกิ่งไม้ใบไม้หรือเปล่า อย่าเพิ่งทิ้งไว้ให้สูญเปล่า ช่วยกันคิด เถิดพวกเรา มีสิ่งของรอบตัวมากมาย ปล่อยทิ้งไปมันน่าเสียดาย ช่วยสร้างสรรค์ จะทำอะไร ลองจินตนาการ
จินตนาการของพวกเด็กๆแม้จะก้อนเล็ก แต่ก็ภูมิใจ มีความฝัน มากเท่าผู้ใหญ่ มีความจริงใจเท่ากันทุกคน
นอกจากได้นำของเหลือใช้เศษวัสดุต่างๆมาเป็นประโยชน์แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเด็กๆจะได้จินตนาการ ลองซ้อมความคิดวางแผนแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมา ดีไม่ดีเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีของขวัญ เราก็สามารถมอบของขวัญให้เพื่อนๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครว่างหรือมีเวลาลองทำดูนะคะ ข่าวท้ายรายการค่ะ วันนี้ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จัดงานเพื่อนกันวันเด็ก ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยค่ะ มีการละเล่นมากมายสอบถามได้ที่ ศูนย์ส อง สี่ สาม เจ็ด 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 เก้า เก้า วันเด็กปีนี้พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพเชิญชวนเด็กๆเที่ยวงานมหัศจรรย์เมืองของเล่นในวันเสาร์อาทิตย์นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพ ศูนย์สอง หกหนึ่งห้า เจ็ดสามสามสาม วันนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายให้เด็กๆได้เรียนรู้และก็สนุกสนานนะคะ เพราะว่าวันนี้คือวันเด็ก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนะคะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ